โรงเรียนสามัญคุณภาพสูงที่เรียกได้ว่าเป็นเพชรเม็ดงามบนความหลากหลายทางพหุวัฒนธรรม ในแวดวงการศึกษายุคใหม่แห่งแรกแห่งเดียวในภาคอีสาน โรงเรียนสันติธรรมวิทยาจังหวัดอุดรธานี โรงเรียนได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2550 ภายใต้มูลนิธิเพื่อการศึกษาและพัฒนามุสลิมอีสาน โดยมีดรปรีดาประพฤติชอบเป็นประธานผู้ก่อตั้ง ในปี 2567 ทางโรงเรียนได้เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษา เป็นโรงเรียนแห่งแรกและแห่งเดียวของภาคอีสานที่เปิดสอนหลักสูตรสามัญ STEAM Education และวิทยาการอิสลาม ระดับมัธยมศึกษาจุดเน้น วิทย์ คณิต ภาษาอังกฤษ ภาษาอาหรับเพื่อการสื่อสาร และโปรแกรม Smart Hafiz สำหรับนักเรียนหอพัก มุ่งเน้นการเรียนการสอนที่มีคุณภาพตามหลักปรัชญาของโรงเรียน 2 หลัก 3 เป้าหมาย คือ หลักสันติธรรม หลักพหุวัฒนธรรม ส่วน 3 เป้าหมายคือ สร้างเด็กเก่ง เป็นคนดี เติบโตไปรับใช้สังคม มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี ผ่านการเล่นด้วยกัน เรียนรู้ด้วยกัน มุ่งสร้างเยาวชนให้มีความรู้ เสริมสร้างความสามารถของเด็กถึงแม้จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน แต่ก็มีความเข้าใจกัน สร้างนักเรียนที่รักการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ที่สำคัญ คุณภาพที่โดดเด่นนี้ทำให้โรงเรียนสันติธรรมวิทยา เป็นตัวแทนประเทศไทยในการนำเสนอผลงานที่ต่างประเทศหลากหลายรายการ อาทิที่ประเทศมาเลเซีย ญี่ปุ่น และจีน เป็นต้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมโรงเรียนสันติธรรมวิทยา จึงเหมาะกับนักเรียนจากทั่วประเทศ ไม่ได้จำกัดเฉพาะภาคอีสานเท่านั้น ที่นี่ไม่ใช่เพียงแต่มุ่งเน้นวิชาการ แต่ยังรวมถึงการพัฒนาจิตใจ จิตวิญญาณ และคุณธรรม ดูแลลูกรักที่เป็นดังแก้วตาดวงใจ ด้วยการเลือกโรงเรียนที่ใส่ใจและมุ่งมั่นพัฒนาบุตรหลานของท่าน ด้วยวิชาการคุณภาพสูง และด้วยกระบวนการที่เปี่ยมด้วยคุณธรรม ที่โรงเรียนสันติธรรมวิทยา จังหวัดอุดรธานี เปิดรับสมัครนักเรียนทั้งประจำและไปกลับ สนใจสอบถามรายละเอียดของหลักสูตร ค่าใช้จ่ายและทุนการศึกษาได้ที่เพจโรงเรียนสันติธรรมวิทยา ฝ่ายมัธยมศึกษา STW School Secondary Section โทร 089-468-7228